มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่ 3 ค่ะกับช่วงของ Entertain News ค่ะ
Entertain News ครับมาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันดีกว่าของคู่รักคู่นี้แองเจลิน่าโจลี่นะครับแล้วก็กับแบรดพิตต์นั่นเองนะครับก็
ค่ะ ใช่
ล่าสุดอย่างที่รู้กันครับมีข่าวออกมาครับว่าพระเอกนะฮะสุดหล่อครับอย่างแบรดพิตต์นะฮะพระเอกมาสเตอร์ครับหลงงมงายนะกับหมอดูคนหนึ่งนะฮะมานานกว่า
อือฮึ อ่ะฮะ
10 ปีด้วยกันนะครับและที่มันคือแหล่งข่าวเนี่ยมีข่าวลือประมาณว่าฟางเส้นสุดท้ายนะครับทำให้แองเจลิน่าโจลี่เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มไม่ไหวละ
มันไม่ไหวแล้ว
เพราะว่านะฮะ
ค่ะ แบรดพิตต์
แบรดพิตต์คุณหมอคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าหมอดูคนนี้เนี่ยนะฮะอยากจะเหมือนว่าดูแลรักษาเงินของแบรดพิตต์เอง
ทำไม ค่ะ เฮ้ยมันเริ่มก้าวก่ายเกินไปแล้วเยอะไปแล้วคือถ้าเกิดเป็นหมอดูแล้วชี้แนะประมาณว่าเฮ้ยคุณต้องระวังเรื่องนี้นะสุขภาพช่วงนี้คุณไม่ดีนะอะไรมาแบบนี้คือไม่มีใครว่าแต่นี่จะมาก้าวก่ายเรื่องของการดูแลเงินเขามีคนดูแลแล้วอยู่ปะ
เยอะไป อ่า อ่า ครับ อ่ะก็นี่แองเจลิน่าโจลี่ไงบอกเอาแล้วฉันดูแลอยู่แล้วแล้วคนนี้
เออ อ่ะฮะ อ่ะ จะมายุ่งทำไมอ่ะฮะ
จะมาดูแลทำไม นะฮะแต่ว่าเขาบอกว่าหมอคนนี้นะครับเขาบอกว่าเคยนะครับให้คำแนะนำนะฮะจนแบรดพิตต์เนี่ยแยกทางกับเจนนิเฟอร์อานิสตันภรรยาเก่าของเขา
ค่ะ เป็นที่เรียบร้อย
ณ ตอนนั้นมาแล้วเอาสิ
เฮ้ย เฮ้ยมันใช่ไหมเนี่ย
เอาสิเอาสินะฮะเขาบอกว่าคุณหมอคนนี้นะเป็นคนที่พูดอะไรตรงๆแล้วก็ประเด็นคือแบรดพิตต์เนี่ยฟังทุกเรื่องและทำตามทุกเรื่อง
คือ ค่ะ เฮ้ยบางทีอ่ะหมอดูมันก็มากับหมอเดานะบางครั้งนี่ก็ต้องเชื่อบ้างแล้วก็ต้องใช้สติของตัวเองในการตัดสินด้วย
นะฮะอย่างที่บอกกันไปก็หลายๆคนก็อยากจะเก็บนะฮะเงินของตัวเองดีกว่า
นะ ใช
คือเรื่องของหมอดูเนี่ยไม่น่าจะมาเกี่ยวกับเงินในกระเป๋าหรือว่าทรัพย์สินอะไรก็ตาม
่ เพราะว่าทุกแต่ละครั้งที่เขาไปดูคุณเขาก็ให้คุณเป็นจำนวนเยอะอยู่แล้วถูกไหม
นะฮะแต่ก็ไม่แน่หรอก
อ่ะฮะ
บางทีแล้วแองเจลิน่าโจลี่อาจจะกลัวว่าวันหนึ่งถ้าหมอดูคนนี้บอกว่า
บอกว่า
ให้เลิกกับโจลี่สิ
แล้วไปเอาเงินทั้งหมดเดี๋ยวไปให้เขาดูแลจะดีกว่าเงินที่มีอยู่จะได้พอกพูนขึ้น
แล้วแบรดพิตต์เนี่ยเชื่อมา10 ปีแล้ว
นี่ไง
เชื่อเลยว่าความเชื่อของเราเปลี่ยนลำบาก
เปลี่ยนลำบาก
ถ้าเชื่อมา 10 ปีขนาดนี้เปลี่ยนลำบาก
ใช่และที่สำคัญนะอย่างที่บอกไปว่าแองจี้เองก็คงจะเล็งเห็นแล้วว่านอกจากเรื่องของเงินเงินทองทองที่แม่หมอคนนี้นะจะเข้ามามีส่วนร่วมแล้วเนี่ยนะคะ
ครับผม
ก็นางก็ยังกลัวอีกเหมือนกันค่ะว่าเฮ้ยถ้าเกิดวันดีคืนดีเกิดไปขัดใจอะไรหมอดูคนนี้เข้าชี้มาปุ๊บพิษต้องเลิกนะถ้าพิษเลิกแล้วพิษจะดังกว่าเดิมยังเงินทองจะมานะ
อ่ะ เลิกนะเลิก เอ้า จริงเหรอครับงั้นเลิกเลยครับ
เอา อย่างนี้ทำไงล่ะเพราะอย่างที่บอกไปว่าเคยชี้ให้เลิกกับเจนนิเฟอร์อนิสตันมาแล้วหลายคนเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเมื่อ10
<laughs> โอ้ยไม่ไหว เอาสิ
กับ 10 ปีได้
ใช่ครับผม
กับ Mr. Smith and Mrs. Smith นึกออกไหมที่เจนนิเขาเรียกว่าที่ตอนนั้นเนี่ยแบรดพิตต์นะได้ร่วมเล่นนะคะครั้งแรกกับภาพยนตร์เรื่องนี้กับแองเจลิน่าโจลี่
ถูกต้องครับผม ใช่ฮะ
ก็ไปอยู่ไปถ่ายทำกันไปถ่ายทำกันมาสรุปสุดท้ายตอนนั้นต้องบอกด้วยว่าตอนที่ถ่ายทำเนี่ยแบรดพิตต์เองยังไม่ได้เลิกกับเจนนิเฟอร์อนิสตันนะจ๊ะ
เป็นไง โอ้โห ใช่คือตอนนั้นเขารักกันมากเหมาะสมกันมาก
แต่พอ มากแต่พอปิดกล้องปุ๊บ
ปึ๊บ
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เลิกทันที เปิดตัวแองจี้ทันที
ถูกต้องแล้วก็คบหาดูใจกันมาตอนนี้มี
จนถึงวันนี้
ลูกบุญธรรมไม่รู้กี่เป็นขโยงแล้วนี่
เป็นขยงทั้งลูกตัวเองและลูกบุญธรรมด้วย6 คน
เยอะมาก เออใช่ใช่ใช่
นี่ไงนี่ไงเอานี่ไม่ที่เรานำมานำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้ไม่ได้อยากจะบอกว่าเราเนี่ยนะคะไม่ได้สนับสนุนคุณผู้ชมเนี่ยนะคะไปดูดวง
นะฮะ อืม อืม
คือทุกคนเนี่ยสามารถดูได้อย่างน้อยว่าหมอดูก็เป็นหมอดูที่สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการบรรเทาทุกข์ทางใจถูกไหม
คือตักเตือนเราตักเตือนเราคอยเตือนสติเรานะฮะว่าเดี๋ยวจะมีอันนี้เกิดขึ้นนะเพราะบางทีแล้วถ้าเรา ใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีสติเนี่ย
มันก็ไม่ได้นะ
มันจะไม่ดีมันจะไม่ดี
มันก็ไม่ดีไงคืออย่างที่บอกไปว่าฟังหูไว้หูหมอดูก็มักจะมากับหมอเดาไม่ต้องคนดังหรอกคนอย่างเราเรานี่แหละพอมีเรื่องบาดหมางใจนิดหนึ่งไปหาหมอดูดีกว่าเฮ้ยหมอดูจะว่าฉันจะได้ฉันจะโดนไหมหรือว่าฉันจะ
ครับผม อืม ครับผม ไปไง เออ
ชอบอะไรยังไงบ้าง
เรียกว่า แม่หมอล่าสุดว่าไงบ้างเจ๊ <laughs> แม่นไหม
ปล่อยมันไปก่อน
<laughs> เดี๋ยวไปหาถึงสำนักตำหนักเลยใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงซึ่งจะบอกว่าตัวฉันเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเวลาฉันไม่สบายใจฉันก็ไป
เป็นไงแล้วแม่หมอ
เอามันก็มีบ้างบางส่วนที่มันตรงเธอบางส่วนมันไม่ตรงไอเราก็มองข้ามไปแต่ไม่ใช่แบบเขาทักอะไรมาอุ้ยใช่เป๊ะอุ้ยได้ปุ๊บอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่คือแบบมันก็ต้องเชื่อหูฟังหูไว้หู
เออ เออเออเออ แต่ว่าเดี๋ยวแล้วเราไปแม่หมออีกทีแม่หมอพังไปแล้วนะ
ฮะ เอาไปทีฉัน
<laughs> เจ๊ จะบอกพูดอะไรมาวะเนี่ยเออ
ไหนเราบอกว่าจะได้ล่ะ
เออใจเย็นใจเย็นไม่เอาไม่เอาอ่ะ
รออย่างมีสติ
โอเครออย่างมีสติแม่หมออีกกี่ปีอีก2 ปีหรือ3 ปี
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปหาใหม่เขาบอกดวงของเรามันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
โอเคโอเคอ้าวของเจ๊วันดีกว่า
เดี๋ยวเมื่อกี้แกพูดข่าวแบทพิทอยู่ไม่ใช่เหรอแล้วมาเรื่องอะไรเรื่องฉันเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ เห็นหมอดูไงเห็นเกี่ยวกับหมอดูเอออะไรเห็นเจ๊ชอบไปดูนู่น
เดี๋ยวคุณผู้ชมก็ดูทางมาก็เรียกว่าฉันงมงายไม่ได้งมงายคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่ามันคือเวลาที่เรารู้ทุกข์ใจอะอย่างน้อยบางคนหันหน้าเข้าวัดแต่บางคนก็ไปดูหมอถูกไหมฉันเป็นคนหนึ่งที่เขาไปดูหมอจริงๆเอาฉันก็พูดตรงๆแค่นั้นแหละ
ไม่งมงาย เออ อ่ะใช่ครับ <laughs> เจ๊ทำอะไร เออก็ดีก็ดีอ่ะฟังหูไว้หูแต่บางทีแล้วคือวันนี้เขาทักอะไรที่มันดีมากเราก็รอคอยไง
แต่ไม่ใช่เขาบอกว่าได้ปุ๊บเดี๋ยวไปเอาเขาปั๊บนั่นไม่ได้นะ
ก็ไม่ได้ไงนี่ก็อ่ะก็ฟังหูไว้หูเตือนสติแล้วกัน่
ใช ใช่นะเอาเรื่องนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวรอดูต่อไปว่าสรุปแล้วฟางเส้นสุดท้ายที่แบรดพิตต์โดนแอนเจลิน่าโจลี่ยื่นคำขาดเนี่ย
เออ นั่นน่ะสิ
เขาจะยอมไหม
จะเชื่อเมียหรือจะเชื่อหมอเอาสิ
นี่ไงนี่ไงให้เลือกเอาแต่ก็บอกนะจ๊ะว่าเวลาแบรดพิตต์ไม่เชื่อแองจี้บทลงโทษแองจี้แรงนะจ๊ะ
<laughs> ผมว่าเชื่อหมอว่ะ โอ้เป็นผมยอมให้ลงโทษเลย <laughs> พูดเล่นอ่ะเดี๋ยวรอดูติดตามกันต่อไปสำหรับคู่นี้ตั้งแต่บอกว่าจะแต่งงานหรือไม่แต่งจนทุกวันนี้ยังไม่ได้แต่งเลย
จ้ะ ยังไม่ได้แต่งเลยไง
เพราะว่ามันทุกอย่างมัน
ยุคอย่างนะ
เยอะนะฮะ
อ่ะมาต่ออีกหนึ่งดีกว่าค่ะสำหรับนะคะเรียกได้ว่าเป็นความรักต่างวัย
อืม
ของคู่นี้นะคะของแซคเอฟรอนนะพระเอกรูปหล่อล่ำบึกกับมิเชลโรดริเกสนางเอกหุ่น X จอมห้าวนะคะที่เรารู้กันดีว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะมาพบรักกัน
อืม ครับผม
และแต่ว่าไอ้รักกันเนี่ยมันก็ดีแต่มันมีข่าวมาพี่เต้ยเขาบอกว่าฝ่ายชายแซคเอฟรอนของเราเนี่ยถังแตก
โอเค ว่า อ้าว
เพราะว่าไม่ทำงาน
อ้าว
สำมะเลเทเมา
อืม
เหล้ายาปาร์ตี้จัดเต็มจนทำให้เงินที่ตัวเองสะสมมาจำนวน18
18 ล้านดอลลาร์โอ้โห
ล้านดอลลาร์ หมดไปในพริบตา
อันนี้เอาไปกินเหล้าหรือเอาไปเผาครับเนี่ย <laughs> โอ้โห
<laughs> ก็หมดไปในพริบตาและที่สำคัญค่ะก็ไม่รู้ว่า
อืม
ไอแซคเอฟรอนเนี่ยฮะได้มองเห็นการไกลหรือเปล่าว่า
อืม
ถ้าเขาได้มีโอกาสได้เจอหรือคบหากับมิเชลโรดริเกสแล้ว
อืม
แน่นอนว่านะคะขุมสมบัติมันอยู่ตรงหน้าเขาจะไม่คว้าใช่หรอ
เออนั่นน่ะสินะฮะเออ
นี่ไงมันเลยกลายมาเป็นประเด็นว่าแฉเอฟรอนถังแตกเกาะโรดริเกสเพลิน
อ๋อ
เพราะว่าหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยนะคะเขาบอกว่าบ่มรักกันมาได้สักพักใหญ่ ๆ แล้วนะคะแล้วก็มีสายสืบบันเทิงเนี่ยไปขุดคุยเบื้องหลังของความรักครั้งนี้
อืม
เริ่มต้นจากที่เอฟรอนนะคะเป็นคนที่จะคลืบคลานเข้าไปหานะคะแล้วก็นะคะทำตัวเป็นโคอ่อนให้ย่าแก่อย่างนะคะมิเชลเนี่ยืเขมือบ
อ ม อืม
นะคะตัวมิเชลเองก็พอแหมเป็นโคแก่ได้กินหญ้าอ่อนก็
โอ้โหแล้วยังหล่อเลยแจ็คแอฟรอนนะครับ
ขอยืมท่าคุณแม่สยายผมหน่อย
เออ ทำไมฮะทำไมไม่รู้ทำไมต้องขยายวะ
นั่นแหละนะคะบ่มีจีแต่คำว่าบ่มีจีนะคะตัวของเนี่ยนะคะ
ต้อง เออ อืม
ตัวโรลิสเกตเนี่ยค่ะรู้อยู่แล้วว่าเอฟรอนเนี่ยไม่มีอะไรเลยนอกจากตัวเปล่าเล่าเปื่อยกับคำหวานๆที่พร่ำพูดไปในแต่ละวัน
เออ อืมอืมอืม
ให้ตัวเธอเนี่ยได้มีความสุข
เฮ้ยแต่บางคนก็ยอมนะ
นี่ไง
บางคนก็ยอมไงเออ
ก็เลยทำให้เขาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าจากนิตยสารสตาร์นะคะระบุว่าเอฟรอนเนี่ยอดีตเนี่ยเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนะคะสุรานะยาปาร์ตี้
โอ้โห อืม
ทุกอย่างแล้วก็เงินเนี่ยเผาผลาญไปในเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์หรือกี่เดือน
ครับผม โอ้โห
กับ 18 ล้านดอลลาร์เธอ
อืม
18 ล้านดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยมันมูลค่าเท่าไหร่
เฮ้ยมันเยอะมากใช่ใช่เยอะมากเยอะมาก
หลายร้อยนะ หลายร้อยล้านเลยนะ
อืม
มันเยอะมากคุณผู้ชมคะ
18 ล้านดอลลาร์ใช่ไหมครับ
คุณคิดลองดูสิถ้าใช้
ก็ประมาณ 700กว่าล้านบาท เฮ้ยมึงใช้อะไรวะ
นะคิดดูว่าเกือบ700 กว่าล้าน
อืม
ถ้าใช้จริงๆ
อืม
คนที่รู้จักใช้เงินเป็น
อืม
หรือไปต่อยอดเนี่ย
โหย
มันกินทั้งชาติมันก็ไม่หมดนะ
แต่นี่กินแค่ชาตินี้หมดแล้ว
ยังไม่ถึงชาตินี้เลยยังไม่ถึงไม่กี่เดือนเลยหมดแล้ว 600 กว่าล้าน
<laughs> แนะนำให้ไปหาหมอของแบดพิต
นี่ไงเขาอาจจะมีช่องทางดีว่าโอเค
<laughs>
คุณต้องทำแบบนี้นะแนะนำลองคุยกับแบทพีทดู
หรือว่ามาที่เมืองไทยไหมหมอเจ๊
ฮะ
<laughs> พูดเล่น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 
คุณผู้ชม อ่ะนะเราคุยเรื่องเอฟรอนอยู่
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี โอเคโอเคโอเคเอฟลอนเอฟลอนเอฟลอนอืม
นะจ๊ะและที่สำคัญเนี่ยก่อนหน้านี้เอฟรอนเองก็เคยนะตัดสินใจโง่ๆนะยอมร้องเพลงนะคะฉันคิดเป็นชาวเกาะ
อืม อืมอะไรวะ
เอาเลเก้บ้านเราไปร้องไง
เมาเมามั้งเมาเมามั้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ประมาณแบบนี้เองค่ะแล้วก็ตัวมิเชลบอกนะคะว่านะคะคนแหล่งข่าวใกล้ชิดบอกว่ามิเชลนะคะหรือโรลิเกสเนี่ยนะคะเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ครับผม โอ้ยนี่ไม่ไหว
ความเป็นอยู่ทั้งหมดของเอฟรอนณวันปัจจุบันนี้และรวมไปถึงทริปล่าสุดที่ทั้งคู่ไปฉลองความรักด้วยกันที่อิตาลีไม่นาน
อืม อืม
โดยแหล่งข่าวเขายังพลางเสริมอีกด้วยนะคะว่านะเอฟรอนเนี่ยไม่มีเงินแล้วจริงๆเรียกว่าถังแตกบ่อมีจี
ครับผม โอ้จริงเหรอโอ้โห
ไม่มีอะไรติดตัวเลย
ถึงขั้นมีก็มีเขายังมีติดตัวอยู่ยังไม่ได้หายยังไม่ได้ตัดทิ้งไปนะฮะหมายถึงว่าร่างกายของเขานะฮะรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลาอาจจะมีฝีมือการแสดงติดอยู่ด้วยอืม
ฮะ นี่ไงแล้วก็ลมปากคารมคมคายที่ทำให้มิเชลโรดริเกสนางแบบสาวหุ่น
ครับผม
X เนี่ยนะคะจอมห้าวไม่ยอมสลัดรักครั้งนี้ทิ้งเสียทีเพราะคาร
อืม อ่ะ
มณ์นี่นะของย่าอ่อนนี่ไงคะ
เป็นไง
เกลาเกลี่ยขึ้นเข้าไปนะคะจนทำให้เพื่อนคนใกล้ชิดของมิเชลโรดริเกซเนี่ย
อืม อืม
เกิดอาการหวั่นวิตกกังวลแทนเพื่อนสาวว่า
เตือนใช่ไหม
ไอ้วัวอ่อนของเธอเนี่ยไอ้ย่าอ่อนของเธอเนี่ยนะคะ
<laughs> เออ
มันเอามาให้เธอได้เร็มก็จริงเธอก็มีการกระชุ่มกระชวยเพียงแค่
อืม
ประเดี๋ยวประดาวนะคะแต่เงินที่เธอหามา
อืม
มันมีจำนวนมหาศาลน่ะมันจะหมดไปกับผู้ชายคนนี้โดยใช่สาเหตุไหม
อืม อันนี้เราก็ต้องรอดูติดตามแล้วกันนะครับว่าบางทีแล้ว เซกเอฟรอนอาจจะเปลี่ยนตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าความรักครั้งนี้นะฮะไม่อยากจะเป็นตัวถ่วง
ใช่ นี่ไง
ประมาณนั้น
ใช่ไงเพราะว่าเพื่อนเขาบอกว่ากลัวมากๆเลยว่ายังไงยังไงก็แล้วแต่นะคะว่าเอฟรอนเนี่ยนะคะเคยมีประวัติการติดยาแล้วเคยซื้อยามาเสพครั้งหนึ่งนี่นะคะ
อ๋อ
ชนิดว่าหลายล้านบาทเลยทีเดียวต่อครั้ง
โอ้โห บางทีเรื่องของยาเสพติดนะครับเรื่องของ
การพนัน
การพนันนะฮะเรื่องของดื่มสุรา
เที่ยวผู้หญิงยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะจริงๆ
บางทีแล้ว ใช่ใช่ใช่มันประเดี๋ยวประดาว
ใช่แต่กับเรื่องของยาเสพติดนี่มันไม่ได้เลยนะคะและที่สำคัญเขาบอกเลยนะคะว่า
อืม
ตัวมิเชลเองก็ยังคิดอยู่เสมอค่ะว่าณวันใดวันหนึ่งที่เอฟลอนสามารถหาเงินได้
อืม อืม อืม
หรือเรียกเก็บเงินย้อนหลังจากนะคะเรียกว่าเป็นภาพยนตร์ซีรีส์ของเขาเนี่ยนะคะเรื่องล่าสุดที่ตัวเอฟลอนเนี่ยนะคะไปเล่นเนี่ยนะคะสามารถโอนถ่ายกลับมาให้เขาได้เต็มจำนวน
เออ อ่ะ
ถึงเวลาตอนนั้นจริงเอฟลอนอาจจะคืนส่วนนั้นให้เธอทั้งหมด
แล้วก็
ใช่ปะ
ออกแบบชีวิตเหรอหรือว่าไง
ไม่ออกไง
อ๋อไม่ออก <laughs> ยัง
ออกหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ออกเลย
แต่นางก็ฝันว่าผู้ชายของนางเนี่ยถ้าได้เงินจากบทภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วจะเอามาให้นางในส่วนที่ยืมนางไป
ออกมาแบ่ง มาช่วย แชร์กันหน่อย อืม
ก็ไม่รู้ไงแต่เพื่อนของตัวมิเชลเองบอกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้
ก็ มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะแต่ว่าจริงๆถ้าสองคนรักกันก็ถือว่าโอเคนะแต่ถ้ารักกันแล้วแบบว่าอาจจะมีนิดนิดหน่อยหน่อย
มันเป็นเรื่องของคนสองคนใช้งี้ดีกว่า
คือถ้าอย่างฝ่ายชาย